สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ถูกและดี EP ที่ 4 แล้วนะครับผมซึ่งรอบนี้เนี่ยเรามากันที่สิ่งอื่นๆบ้างเพราะว่าตอนแรกเราก็เป็นตุ๊กตาอันที่ 2 ก็ตุ๊กตาอันที่ 3 ก็ตุ๊กตาต่อให้บริบทมันจะต่างกันแต่ละตัวเนาะแต่วันนี้เราเปลี่ยนรสชาติเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามากับของคนตายครับผม ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นผู้หญิงนะครับหรือว่าคุณสุภาพสตรีที่อยู่ที่บ้านที่กำลังนั่งดูอยู่นะครับผมคิดว่าคุณน่าจะสนใจกระเป๋าใบนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยก็เป็นอ c เซสซอรี่ที่หลายๆคนก็จะให้คุณค่ามากเนาะรวมถึงแบบไม่ว่าจะเป็น High End แบรนด์เนมต่างๆมูลค่าแบบ6หลัก7หลักอะไรเงี้ยเราจะพบเห็นกันได้ทั่วไปเพราะมันก็คือหนึ่งในแฟชั่นหนึ่งในการแบบว่าเอ้ยมันพกพามันดูดีมันมีหน้ามีตา ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเผื่อคุณเอาไปพกไว้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมี stand ขึ้นมาอยู่ข้างหลังก็เป็นไปได้กระเป๋าใบนี้นะครับที่ผมไปอ่านเจอมานะครับผมบอกเลยว่าต้นตอของใบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่ผมเข้าไปในเว็บการที่ผมไปเห็นเรื่องราว story แล้วผมกดซื้อมาอย่างเดียว หลังจากที่ผมเข้าไปอ่านแล้วผมก็กำลังคิดตัดสินใจอยู่กำลังนั่งคิดเลยเพราะมันแพงแพงมากมันมีแบรนด์มันติดแบรนด์มันก็เลยบอกโอเคเราเข้าใจได้ว่าทำไมกระเป๋าใบนี้ถึงแพงหนึ่งเลยคือมันติดแบรนด์สองเลยคือมีของแถมมาด้วยเราก็เลยแบบเฮ้ยยังตัดสินใจเอาไงดีวะแม่งเอ้ยกระเป๋าแค่นี้แต่ราคาแค่นี้เอาวะคิดซะว่าซื้อกระเป๋าแล้วกันจนกระทั่งแบบฮึบตัดสินใจออเดอร์มาเลยพอออเดอร์มาเสร็จแล้วเนี่ยก็มานั่งดูเห็นว่ามันมีอีกหลายเว็บที่เอากระเป๋าเนี่ย ไปโปรโมทเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปโปรโมทในเรื่องการขายไปโปรโมทในเรื่อง story เพราะว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยเรื่องราวมันค่อนข้างที่จะโหดมาก <laughs> คือเรื่องมันค่อนข้างดุมากก็เลยแบบว่า เอาว่าก็ลองดูมันก็มาอยู่ข้างๆแล้วครับซึ่งกระเป๋าใบนี้เป็นยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะเผื่อคุณมาดูนะครับคุณเจ้าของแบรนด์ทั้งหลายนะครับเฉพาะกระเป๋าใบนี้นะกระเป๋าใบนี้ที่นั่งอยู่ตรงผมนะครับไม่ได้พูดถึงแบรนด์นะครับผมพูดถึงเฉพาะใบนี้นะครับเฉพาะใบนี้ที่ผมไปได้มาจากที่ไหนผมไปซื้อมาแล้วเขาเล่าเรื่องมาว่ายังไงผมจะเล่าเรื่องตามที่เขาเล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะฟ้องเนี่ยไปฟ้องคนขายนะครับไม่เกี่ยวผม <laughs> กระเป๋าใบนี้นะครับก็คือแบรนด์ Schneider ซึ่งแบรนด์ Schneider เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ ฮิตมากในหมู่คนญี่ปุ่นในหมู่วัยรุ่นญี่ปุ่นหรือว่านักเรียนม.ปลายญี่ปุ่นก็จะชอบแบกกระเป๋าใบนี้มากนะครับขนาดเนี่ยก็เป็นขนาดกระเป๋าเขาเรียกว่า handbag เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าผู้หญิงเขาเรียกใบนี้ว่าไงน่าจะเป็น handbag แหละที่แบบเนี่ย ถือได้ทั่วไปขนาดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ24เซนสูงเนี่ยอยู่ประมาณ17ถ้านับถ้าถึงหูจับด้วยก็ 25 นะครับ ก็เป็นใบเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการพกพา แต่ทีนี้ที่มาที่ไปของอันนี้เนี่ยผมคิดว่า น่าจะเป็นทรงมินิบอสตันออกมาในปีประมาณ 2017 นะครับ แล้วก็คิดว่า อันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นของ limited เพราะว่ามันเลิกขายแล้วนะครับ แต่ก็เท่าที่ผม search ดูเนี่ยหนึ่งเลยคือมันมีความเป็นไปได้หลายอย่างมากว่า ด้วยความที่เนื้อเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเนื้อที่ค่อนข้างดี ในหน้าเว็บเนี่ยเป็นคอลเลกชันปี 2017 ที่มันออกมาแค่เฉพาะเดือนเดียว ก็คือน่าจะช่วงประมาณเดือน 7 ผ่านทางนิตยสารสวีทที่ออกมาในญี่ปุ่น นะครับ มันก็เลยจะหาซื้อไม่ได้แล้วสำหรับ collector สาย Schneidel เนี่ยเขาก็เลยตามหากันให้ควัก แต่ใบนี้เนี่ยทำไมมันถึงไม่ออก นอกจากราคาที่แบบพรีเมียมตามกระเป๋าแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องราวที่มัน สุดจะโหด ตามมาด้วย ซึ่งเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าเจ้าของคนที่ลงขายนะครับเขาไปได้กระเป๋าใบนี้มาจากญาติของเขา ซึ่งญาติของเขาเนี่ยเสียชีวิตเพราะประสบอุบัติเหตุ อันนี้เป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับแล้วญาติเนี่ยก็มีของใช้ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะเขามันเป็นญาติแบบเหมือนลูกพี่ลูกน้อง แล้วที่บ้านของลูกพี่ลูกน้องคนนี้ครับเขาก็อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยของที่มันยังเหลืออยู่อ่ะมีอะไรที่อยากเอาไปใช้อ่ะเอาไปใช้เลยที่บ้านก็เลยให้กระเป๋าใบนี้มาแก่เจ้าตัวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็รู้เพราะว่าเขารู้จักกันเขาก็เห็นว่าเอ้ยญาติของเขาเนี่ยใช้กระเป๋าใบนี้บ่อยแล้วก็จะชอบแบบว่าพูดแบบอย่างน่าภูมิใจว่าเฮ้ยอันเนี้ยหาซื้อในช็อปก็ไม่ได้นะมันแบบ limited มากสำหรับสาวกแบรนด์ Schneidel ถ้าเปรียบเทียบกันมันก็เหมือน tier ประมาณแบบ Charles & Keith อะไรประมาณนี้ก็คือแบบมันดูดีมากแล้วก็ชอบมาก เขาก็เลยตั้งใจว่าอ่ะโอเคถ้าญาติเราเสียชีวิตแล้วอ่ะเราถือว่าเราจะใช้ของที่เขาทนุถนอมไว้อย่างดีเนี่ยเราก็จะทนุถนอมแล้วเราก็จะตั้งใจใช้ต่อไปก็แล้วกัน ตอนแรกเนี่ยเขาก็ใช้กระเป๋าใบนี้เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นนะครับเขาตกบันได บนสถานีรถไฟ ซึ่งสถานีรถไฟเนี่ยมันเป็นสถานีรถไฟใต้ดินแล้วถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นนะครับจะรู้ว่าสถานีรถไฟใต้ดินเนี่ยบันไดมันจะสูงมาก เขาตกบันได ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังดีที่ว่า ถ้าล้มเนี่ยมันไม่ได้ล้มผิดรูปผิดวิธี ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีแค่รอยฟกช้ำไม่ได้เกิดแบบอุบัติเหตุที่ร้ายแรงมากคนที่อยู่รอบๆก็มาเห็นมาช่วยได้ทันเขาก็เข้าโรงพยาบาลก็ตรวจออกมาทุกอย่างก็ปกติอันนั้นก็คือเอ๊ะแรกเนาะแต่เขาก็ไม่ได้คิดใครมันจะไปคิดว่ามันมาจากกระเป๋าใบนี้เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย จนกระทั่งพอเขาออกมาจากโรงพยาบาลทีนี้เนี่ย เขาก็ใช้กระเป๋าใบนี้เนี่ยแหละ กำลังยืนรอรถไฟอยู่ แล้วระหว่างที่ยืนรอรถไฟอ่ะมันมีคนผลักเขาจากข้างหลังผลักแบบตัวเองจะผงะแบงหน้าแต่โชคดีที่ตอนนั้นมันเหมือนเขาตั้งตัวไว้ทันนะเนาะเขาก็เลยแบบชะงักไว้ทันแล้วก็หันดูซึ่งข้างหลังมันไม่มีใครเลยอันนั้นก็คือครั้งที่สองเขาเลยคิดว่าเฮ้ยต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้แล้วละมั้งตอนนั้นก็คิดแบบนั้นจนกระทั่งเขาก็ใช้ต่อ เขาก็ยังใช้ต่อไปแล้วก็ ทุกครั้งที่เขาหยิบกระเป๋าใบนี้ออกจากบ้านจะไปขึ้นรถไฟใต้ดินนะครับรถไฟใต้ดินมันจะดีเลย์ เขาบอกตอนนั้นเนี่ยเขาหยิบกระเป๋าใบนี้ไปออกไปข้างนอกประมาณนัก2วันหรือถึง3วันเลยแต่รถไฟใต้ดิน delay และสาเหตุที่รถไฟใต้ดิน delay เนี่ยเพราะมันมีคนโดดลงไปในรถไฟใต้ดินสาเหตุเดียวกันหมดก็คือเป็นคนโดดชานชาลา ติดกัน เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยอันนี้แม่งไม่ใช่บังเอิญแล้วมันคือกระเป๋าที่มันแบบมันเรียกความตายหรือเปล่าหรือว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกันหรือเปล่าเพราะว่า ถ้ารถไฟไม่ดีเลยเฮ้ยคนต่อไปอาจจะเป็นเราเพราะเราเคยโดนผลักมาแล้วเคยโดนอะไรแบบนี้เราก็เลยรู้สึกกลัวแล้วก็ไม่กล้าใช้กระเป๋าใบนี้แต่ในใจเนี่ยที่ไม่กล้าใช้เนี่ยก็ทำให้เขาอ่ะไม่กล้าทิ้งด้วยเหมือนกันเพราะเขาก็รู้สึกว่า ถ้าทิ้งไปเนี่ยมันอาจ จะซวยมากกว่านี้ตัวเขาเองนะอาจจะซวยมากกว่านี้แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายกับเขามากกว่านี้ก็เลยยังตัดสินใจเก็บเอาไว้ก่อนนะยังตัดสินใจเก็บเอาไว้ก่อนจนกระทั่งตัวเขาเองก็ประสบอุบัติเหตุ2ครั้ง ครั้งหนึ่งคือขาหัก อีกครั้งหนึ่งคือ รถชนแบบนั่งรถแล้วรถชนเกิดอุบัติเหตุอะบนทางถนน ซึ่งเท่ากับว่า เจ้าตัวเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุ3ครั้งตกบันไดครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งขาหักอีกครั้งหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตอนที่ไม่ได้เกิดกับเขาก็เกิดกับใครสักคนหนึ่งเลยทำให้รถไฟดีเลย์ก็เลยคิดว่า หรือว่ามันเป็นที่กระเป๋าใบนี้วะก็เลยตัดสินใจโพสต์ลงขาย เพราะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบกสิ่งนี้ไปได้นานแค่ไหนเพราะเขาแค่รู้สึกว่า สุดท้ายแล้วต่อให้ญาติของเขารักกระเป๋าใบนี้มากขนาดไหนแต่ถ้ากระเป๋าใบนี้มันทำอะไรกับรอบข้างเขาขนาดนั้นเขาก็ไม่อยากที่จะเก็บไว้ ก็เลยปล่อยมาในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งปล่อยมาในอินเทอร์เน็ตในราคาโคตรแพง <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นราคาย่อมเยาแบ่งกันใช้นะครับสนนราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 4,500 บาท นะครับ 4,500 บาทผมเอาละผมจริงๆผมได้มาราคาแพงกว่านี้แต่ผมแบบเอ้ยไม่เป็นไรถือว่าช่วยกัน <laughs> ผม 4,500 บาทแพงมากซึ่งถ้าถามมูลค่าของใบนี้จริงๆตามที่เขาซื้อขายกันเนี่ยผมคิดว่าราคาเนี่ย มันน่าจะอยู่ประมาณนัก 2,000 ถึง 3,000 บาทแต่อันนี้มันก็ราคามันก็จะอัพขึ้นไปประมาณเท่าตัวนะเพราะมันก็เป็น Boston Bag รุ่น limited พร้อมของแถม ซึ่งของแถมเนี่ยไม่ได้มาแค่ในเชิงเรื่องราวอย่างเดียว มันมารวมถึงข้างในกระเป๋าด้วยนะครับ ข้างในกระเป๋าเนี่ยอย่างที่เห็นสิ่งแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยมันมีสาย สายก็เอาไว้เปลี่ยนเป็นจากกระเป๋าถือเป็นกระเป๋าแบบสะพายได้ น่ารักน่ารักนะครับ อันนี้ก็คือของแถมชิ้นที่1นะครับ ยังมีอีกนะครับ ของแถมชิ้นที่2นะครับ นี่ครับคือของแถมชิ้นที่2นะครับ import มาจากญี่ปุ่น เกลือสะอาดขาวบริสุทธิ์ ถูกใส่เข้ามาในกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็ เป็นที่รู้กันนะครับว่ามันต้องใส่เกลือไว้ตลอดไม่งั้น เดี๋ยวมันจะเกเรนะฮะเดี๋ยวผมก็เวลาผมปล่อยไปเนี่ยก็ไปทั้งอย่างนี้เลย ทั้งเกลือที่อยู่ข้างใน ส่วนใครที่บ้านมีเกลือเหลือก็เอาเกลือมาเทไว้ข้างในก็น่าคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้เป็นของมีประวัติพี่ยูคิดเห็นยังไงกับใบนี้
เจ้าของแรกเขาน่าจะ รักมากนะ
ใช่เลย
อันนี้น่าจะเป็นใบประจำของเขาเลยแหละใช้ตลอดใช้ทุกวัน จนเสีย ก็ แนะนำว่าถ้าเอาไปไม่ต้องใช้ <laughs> ไปตั
<laughs> ขนาดพี่ยูบอกว่ายังบอกว่าไม่ต้องใช้
้งไว้เฉยๆ
ขนาดพี่ยูยังบอกว่าไม่ต้องใช้อะเพราะว่า
ไม่ต้องใช้
แล้วประเด็นอะคือมันผมมันไม่รู้ว่ากล้องอะมันจับได้หรือเปล่าแต่ผมแค่รู้สึกว่าพวกคราบ พวกเนี้ย เนี่ย น้ำตาลอะ มันไม่ใช่คราบฝุ่น เนี่ยมันไม่ใช่คราบฝุ่นเลยอะเนี่ยดู handle ดู handle ก็ได้ครับ มันดูมันไม่ใช่คราบรอยการใช้งานรอยขี้มือเพราะว่าถ้าเป็นรอยขี้มือจริงๆมันก็จะอยู่ประมาณนี้มันจะไม่ลามมาถึงตรงนี้อันนี้มันเหมือนแบบ มันไหลมาตรงนี้ เนี่ยรวมถึงตรงนี้ด้วย ขนลุก คือใบนี้ผมขนลุกจริงเพราะตอนแรกอ่ะ ผมจะเก็บของทุกอย่างไว้ในล็อกเกอร์ <coughs> แล้วผมก็จะขับรถไปเพื่อที่จะเอาของมาแล้วก็มาถ่าย แต่ใบนี้เนี่ยทำให้ผมลังเลเลยว่าผมจะนั่งแก๊ปไปดีไหมแบบไม่ขับรถตัวเอง <laughs> เพราะว่าเจ้าของก็บอกว่ารถเขาก็เคยชนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออลังเลแต่ก็ไม่เป็นไรคิดว่าไม่เป็นไรเพราะว่าข้างในมีเกลืออยู่ ก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ได้เอาไปใช้เพราะอันนี้เราไม่ได้เอามาใช้ คงไม่เป็นไรถ้ามันอยู่เฉยๆของเขาแบบได้รับการดูแลกันทนุถนอม ซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำนะผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องการการดูแลหรือเปล่าเพราะผมก็คิดว่าไอ้น้องอีกคนหนึ่งที่เป็นญาติเขาที่เอาไปเนี่ยก็น่าจะดูแลค่อนข้างดีแต่อาจจะผิดที่เอาไปใช้หรือเปล่าเพราะเขาก็อาจจะห่วงแบบไม่อยากให้ใครเอาของเขาไปใช้
แต่มันยังไม่ถูกคลีนไงแนะนำว่าถ้าใครได้ไปนะคะ คลีนสักหน่อยก็ดี <laughs> คลีนสักหน่อยก็ดีค่ะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะคราบพวกนี้จริงๆก็เกิดขึ้นได้จากความชื้นสะสมเช่นเดียวกันซึ่งความชื้นสะสมมันก็มีหลากหลายประการเราไม่รู้ว่าน้ำที่ทำให้เกิดความชื้นสะสมหรือคราบตรงนี้มันเป็นคราบของ สิ่งนั้นหรือเป็นคราบ ของน้ำ นี่แหละ แต่มันแปลกตรงที่ว่าตัวคราบเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ ในลักษณะที่แบบเป็นปืดเนาะ
ใช่มัน
เป็นปืดอยู่พอสมควร
เพราะปกติถ้ามันชื้นตามรอยชื้นตามอะไรเงี้ยมันจะขึ้นที่อื่นด้วยดิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแบบดูเรื่องกระเป๋าเรื่องอะไรพวกนี้เนาะแต่ผมก็คิดว่า หลายๆอย่างมันก็ยังดีซิปเซิป
ข้างในมันก็เป็นคราบแบบสแปรสแปร
ใช่ใช่
เนี่ยข้างในก็เป็นคราบ ยังไงครับสเปด เฮ้ย
แต่เขาเจ้าของคนแรกเขาน่ารักนะคะเขาสวยนะ
อ่ะ
ใช่ <laughs> เขาสวยจริงๆ
อ่ะ
เออใช่
ครับขนลุกเลย
สวย
ขนลุกดูเลย
เป็นคนสวย
นะครับสนนราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับผมก็ ตอนนี้เนี่ยผมเปิดโอกาสให้น้องเมลกับน้องมีมที่อยู่หลังกล้องเนี่ยจับจองกันอยู่นะครับแต่2คนก็แบบว่าไม่เป็นไรพี่ของดีพี่แบ่งปันให้ทางผู้ชมดีกว่านะครับเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสนใจนะครับอยากจะเป็นเจ้าของอยากจะจับจองก็ ลองดูนะครับผมก็ ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมไม่ใช่ประกันนะครับไม่ต้องมาเคลมกับผมนะผมเล่าเรื่องทั้งหมดที่เรารู้ไปแล้วเราได้มาเท่าไหร่ก็ บอกไปตามเท่านั้นตามเท่าที่รู้นะครับอันนี้ก็คือทุกอย่างเท่าที่ผมรู้เราก็ไม่รู้ด้วยว่า มันมีลึกตื้นหนาบางใดๆกับใบนี้อีกหรือเปล่าเพราะผมคิดว่าที่พวกร่องรอยพวกนี้คือมันถูกผ่านการคีนมาแล้วแหละแต่มันอาจจะคีนได้ไม่สะอาดหรือว่าถ้ามันเป็นร่องรอยจริงๆมันอาจจะไม่ได้มาจากของคนแรกก็ได้มันอาจจะมาจากของคนที่สองที่แบบเขาเอาไปใช้เกิดอุบัติเหตุของเขาแต่เขายังไม่ได้เสียชีวิตอ่ะ
อืม
เขาแบบขาหักหรือหกล้มหรืออะไรที่มันแบบ เลือดมันเปื้อนได้เนี่ยพูดมาซะนะ
อืม <laughs>
ก็คิดว่าเขาก็คงเอาไปคีนมาแล้วรอบนึงแต่มันก็ยังกลับขึ้นมาในสภาพแบบนี้ยังไงก็ถ้าใครสนใจก็เอาไปจับจองกันดูนะครับจบกันไปสำหรับ EP นี้นะครับผมเรื่องกระเป๋าอันนี้อย่างที่ผมบอกเน้นย้ำกันอีกรอบนะครับว่าแบรนด์ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวไม่ได้มีสปอนไม่ได้จะโจมตีแบรนด์แต่ใดๆนะครับผมพูดแค่ว่าเฉพาะกระเป๋าใบนี้แล้วก็ปัจจุบันกระเป๋าใบนี้ก็จะหายากมากเพราะมันตั้งแต่ปี 2017 แล้วก็ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดเยอะขนาดนั้นถ้าใครเป็น collector นะครับสายเก็บกระเป๋าก็ลองพิจารณาเอาไปเก็บที่บ้านดูหรือว่าถ้าใครเป็นสายแบบว่าอยากรู้อยากเห็นอยากล่าท้าผีคุณไม่ต้องไปไหนไกลครับแค่ออเดอร์เราเดี๋ยวผมส่งผีให้ถึงหน้าบ้านคุณนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าถูกและดีนะครับจะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรหรือว่าจะเป็นของ แบบไหนก็ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ติดตามช่องคืนพุธมุดผ้าห่มด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ